ก็เจริญพร วันนี้ก็ เป็นช่วงสุดท้าย ของการเข้าคอร์สนะ การปฏิบัติธรรมนะ แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของอาตมาที่จะได้มาที่นี่ คงไม่ได้มาแล้วเพราะว่า อาตมาเจตนาว่าจะจัดที่วัดเป็นหลัก ไม่เป็นไรไม่มาโยมก็ตามไป ชวนหมอน้อยไปด้วย ไปปิดวาจาตั้งเจ็ดวัน ต้องไปตอนคอร์สเลย ใช่พอช่วงคอร์สเป็นช่วงพักผ่อน แต่มาจะหยุดประมาณ สี่ห้า วันเพื่อเคลียร์ กุฏิเคลียร์สถานที่พัก เก็บมาผ้ามาซักผ้าห่มที่นอน พร้อมที่จะจัดคอร์สใหม่แล้วทำความสะอาดทั้งหมดเลย ก็เลยต้องมีเวลาให้ทีมงานพักผ่อนหน่อยมีเวลาก็ค่อยทำไปเพราะมีแม่บ้านแค่สองคนสามคน ใช่พอเปิดคอร์สก็เข้าไปได้เลย ไม่ต้องเต้น เป็นกุฏิหลังละหนึ่งคนในห้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบหมด ห้องน้ำสะอาดที่นอนสบาย มีเครื่องทำน้ำอุ่น เหมือนรีสอร์ทดีๆนั่นเอง ฮะ อืมไม่เป็นไรแล้วค่อยสมัครไปได้ทันมีเวลาทั้งปีโยม เดี๋ยวก็ตรงคอร์สที่เรานั่น ทำไมถึง คิดจะจัดคอร์สที่วัดตลอดเพราะที่ประสบการณ์ที่จะมาไปสถานที่ ที่มีการจัดคอร์สสองวันสามวันเนี่ย มันได้อยู่ ได้แค่ความรู้ แต่ไม่ได้เข้าถึงเนื้อหา นั้นการที่เข้าไปอยู่กับตัวเองคนเดียว ปิดวาจาปิดโทรศัพท์ด้วยไม่คุยกับใคร อยู่คนเดียวมันจะเห็นตัวเองได้หมด นี่คือเหตุผลที่ว่า ทำให้เข้าถึงสภาวะได้ง่าย พออยู่คนเดียวความสงบความฟุ้งซ่านมาหมดทีนี้มันได้เรียนรู้หมดเลย คนที่มีพื้นฐานสงบก็สงบ คนที่มีพื้นฐานมันก็จะฟุ้งไปเราเห็นว่า จิตมันเป็นยังไง แต่อยู่กับโลกเนี่ยมันไม่เห็นหรอก เพราะมันออกทางปากหมด เพราะเวลาเราพูดเนี่ย จิตมันออกไปกับคนที่กำลังคุยด้วย นะหรือไม่ก็อยู่กับเสียงที่กำลังจะพูดคิดหาคำพูด ไม่ได้อยู่กับตัวเองเลย นั่นเหตุผลที่ว่าปิดวาจา มันจะเห็นทุกความคิด ทุกการกระทำ จึงที่ผ่านมาเนี่ยฉัดได้ เท่าไหร่เก้าคอร์สนะ ก็ได้ผล ส่วนมากนะได้ผล พอกลับไปก็มีหลัก
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
อ่า
จริงๆนี่เป็นครั้งแรกของหนูอะค่ะที่ได้มาออกปฏิบัติเขาเรียกว่ามาเรียนเรียนรู้ธรรมะนะคะที่ได้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ กระหายความรู้มากนะคะ แล้วก็ความรู้มีไม่มาก
อืม อืม
สิ่งคือหนูจะพูดสั้นๆนะเดี๋ยวพี่ๆคนอื่นจะจะมีเวลาไม่พอคือสิ่งที่หนูอยู่มาสามวันนะคะแล้วหนูสิ่งที่หนูได้หนูรู้สึกว่า มัน มันไม่ได้ยากมากเลยอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่พระอาจารย์พูดตลอดเลยก็คือ ธรรมะคือธรรมชาติ หนูรู้สึกมัน มันเป็นคำที่ ง่ายๆแต่มากน้อยแต่มาก คำว่าธรรมชาติมันบอกทุกอย่างแล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะคือเอาตัวเองไปติแล้วก็ชอบคำสอนอีกคำหนึ่งอะค่ะ ไม่ต้องคิดไม่ต้องจำไม่ต้องทำแค่รู้อย่างเดียว
อืม
ค่ะคือมันเอาไปปฏิบัติได้จริงคือเราไม่ต้องไปจำอะไรเราไม่ต้องคิดอะไรเราแค่รู้รู้เลยรู้แล้วเราก็ไม่ต้องจำแล้วอะคือทุกอย่างมันแบบวิทยาสิ่งที่พระอาจารย์สอนวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้หมดเลยเจ้าค่ะ
อืม อืม
คือมันแบบ โอ๊ยมือสั่นมันดีมากๆเลยอะค่ะแล้วก็ หนูดีใจที่ได้มาแล้วก็รู้สึก ปลื้มใจเพราะว่าพระอาจารย์พอหลังจากปีหน้าก็คือจะไม่ออกไปไหนแล้วใช่ไหมคะ
อืม
เดี๋ยวน้องไบโพล่าจะไปหาเองเจ้าค่ะ <laughs> พระอาจารย์เจ้าคะก็คือ
จะ
อย่างหนูเนี่ยค่ะป่วยเป็นไบโพล่าการปิดวาจาเจ็ดวันนี่พระอาจารย์ว่าพอไหวไหมเจ้าคะ
ไหวอยู่แล้ว
พระอาจารย์ไม่กลัวหนูนะเจ้าคะ
ไม่ไม่กลัวหรอก
<laughs> ค่ะงั้นหนูจะไปค่ะหนูสัญญาเจ้าค่ะ
ปิดปิดวาจาไม่พอต้องกักบริเวณด้วยนะ
<laughs> หนูขอลวดหนามล้อมบ้านด้วยนะคะปีนได้ค่ะ ธรรมะสาธุค่ะ
จ้าสาธุ
กราบนมัสการค่ะท่านพระอาจารย์
จ้าสาธุ
นี่ก็เหมือนกันค่ะมีลูกอยู่คนเดียว ฉลาดคนเดียวทั้งบ้านค่ะ
อืม
ฉลาดคนเดียวทั้งบ้านค่ะ
อืม
แต่กลับไปนี่สงสัยจะโง่แล้วค่ะ
อืมแล้วมาอยู่นี่
ไม่ฉลาดเด็ดขาด
มาอยู่นี่รู้สึกไงวะโง่แล้วเบาไหม
ดีค่ะ
อืม เบา
ก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้นะเนี่ย
อืม
ปฏิบัติธรรมมานานแล้วนะตั้งแต่หลวงพ่อจรัญแล้วก็เลิกไปเลยเพราะว่านั่งนั่งนั่งข้างล่างไม่ได้ค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วพอหลวงพ่อจรัญท่านสิ้นก็ออกโรงทานมาตลอด
เด้อดีดี
ค่ะแล้วพี่ติ๋มพามาปฏิบัติธรรมที่ช่อทิพย์รีสอร์ท
อืม
พระอาจารย์นี่ก็โอ้โหไม่ได้เลยนั่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่นั่งกระพริบตาก็ไม่ได้บอกพี่ติ๋มต่อไปนี้ไม่ต้องพามานะนะไม่มาอีกเด็ดขาดเลย พี่ติ๋มก็บอกเนี่ยคุณแอดมาเนี่ยเนี่ยฮะพี่ติ๋มเนี่ยคุณแอดมาเนี่ยมาวังลีเนี่ย
อืม อืม
แล้วคุณน้าก็จะมีความสุข เนี่ยกราบขอบพระคุณหมอน้อยฮะ ไปเจอหมอน้อยที่ ช่อทิพย์เหมือนกัน
อืม
แล้วพี่ติ๋มก็ชวนมาที่นี่บอกหมอน้อยเนี่ยเป็นคนพามา
อืม
เป็นเป็นคนเป็นเจ้าของที่นี่ก็เลยมา
อืม
มาตอนนี้ก็บอกว่าโอ้โหโชคดีเหลือเกินแล้วคราวนี้ยิ่งโชคดีใหญ่เจอพระอาจารย์
อืม
กลับไป ไม่เอาอะฉลาดก็ไม่เอาไม่เอาทั้งนั้น
อืมอยู่ก็รู้ไปนะ
ใช่ค่ะมีลูกชายคนเดียวอะค่ะ
อืม โชคดีฝ่านี้อีก ที่มาเจออาตมาถือว่าโชคดีแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะโชคดีฝ่านี้ถ้าโยมเจอตัวเอง ถ้ารู้จักตัวเองเมื่อไหร่นะนั่นโชคดีแล้ว เพราะส่วนมากคนไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักใจเราเองไม่รู้จักความรู้สึกตัวเราเอง นั้นจงเรียนรู้ตัวเองให้เยอะแล้วจะถือว่าโชคดี
ก็โง่อยู่คนเดียวอะฮะฉลาดอยู่คนเดียวกับลูกชายเนี่ย
อืม
ดูแลเขาทุกอย่างอะไรแบบเนี้ยแล้วในบ้านอยู่กันสองคนแม่ลูก
ดีแล้ว
ก็ดูแลกันไป
กลับไป กลับไปเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะ
ค่ะกลับไปนี่จะ
หาความสบาย
ใช่
ใส่ใจเรา
ค่ะ
ทำใจของเราให้สบาย
เพราะเป็นห่วงเขามากเกินไปอ่ะเพราะเขาเป็นลูกชายคนเดียวแล้วเขาก็ดีด้วยค่ะ
อืม อืม
บวชให้อะไรให้แล้วก็
อืม
แบบ ดูแลอย่างดี แต่ทีนี้เราไปดูแลเขามากเกินไป
แต่นี้ก็ ใช่ห่วงมากเราก็ทุกข์มากโยม
มากกว่า ใช่ค่ะ
ต้องห่วงตัวเองบ้าง
ค่ะเจ็ดสิบสี่แล้วค่ะเอ้ยสี่สิบเจ็ดค่ะท่าน
อายุ อายุ อายุอายุมากแล้วนะ
ค่ะ
บั้นปลายชีวิตแล้ว
ค่ะท่าน
รีบขวนขวายนะ
ค่ะ
พาจิต
กราบนมัสการท่านนะเจ้าค่ะ
พาจิต พาจิตกลับบ้านให้ได้นะอืม
ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ได้มาพบอาจารย์เป็นครั้งแรกค่ะ ไม่เคยรู้จักเลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ได้ปฏิบัติมา ที่ได้ปฏิบัตินะคะว่าแบบว่าเรา ปวดแล้วเรากำหนด เอาจิตไปปัก ที่ที่ปวดนะคะก็ยิ่งปวดหนัก แต่มาฟังพระอาจารย์พระอาจารย์บอกว่า
อืม
ให้เบาๆรู้ว่าปวด แล้วก็ทำเบาๆบางๆโง่ๆซื่อๆก็รู้สึกดีขึ้นเจ้าค่ะ
อืม
ก็ได้มาพบพระอาจารย์ให้ความรู้ แล้วก็ มีความรู้มากขึ้นเจ้าค่ะแล้วก็จะกลับไปทำปฏิบัติตามที่พระอาจารย์สอนเจ้าค่ะ
อืม
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ใช่ดี
และกราบขอบพระคุณ ผู้ให้บริการแล้วก็ให้สถานที่พักอาศัย ได้มาปฏิบัติธรรม เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
จริงที่อาตมาเอามาสอนเนี่ยมันถูกจริตกับเฉพาะคนขี้เกียจ คนที่ชอบง่ายๆ สั้นๆ ตรงๆ ไม่อ้อม ไม่ต้องมีหลักการไม่ต้องมีพิธีการ พระพุทธเจ้าบอกศาสนาของพระองค์นั้นไม่ไม่ใช่ศาสนาของหลักการ แต่เป็นศาสตร์ของการเรียนรู้ นั้นการเรียนรู้ก็คือไม่ต้องทำ เรียนรู้อย่างเดียวแล้วก็ไปรู้ที่ ชาญฉลาดได้รู้ซื่อๆรู้โง่ๆแต่ได้รับข้อมูลอย่างเต็มเปี่ยม เพราะเราไม่ได้คิดเพราะได้ข้อมูลใหม่ๆหมดเลยคือสภาวะนั่นเอง ก็เป็นนั้นว่าได้ฟังข้อมูลกันหมดทุกคนนะ ก็สรุปว่าทุกคน ที่ได้มีโอกาสมาร่วมเข้าคอร์สครั้งนี้ ได้รับสัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติ ของธรรมะ คำนี้เป็นคำที่ ฟังและชื่นใจก็คือธรรมะคือธรรมชาติ เพราะว่าธรรมชาติที่แท้จริงก็คือธรรมะนั่นเอง ตำราที่เราเรียนรู้น่ะ ที่เป็นอักษรเป็นตัวบทบัญญัตินั้น ไม่ใช่ธรรมะ แต่ถูกถ่ายทอดมาจากธรรมชาติมาลงเป็นตำราเป็นหนังสือ และธรรมชาติที่เอามาลงเป็นตำราเป็นหนังสือนั้นมาจากไหน ในตัวเรา นี่เรามาเรียนต้นบัญญัติ ก่อนที่จะเป็นบัญญัติคือต้นนี้ ต้นกายต้นใจ หนังสือที่เรียนมาน่ะมันไม่ลึกซึ้งเท่ากับความจริงที่ปรากฏขึ้นในใจของเรา พระธรรม คือธรรมชาติ รสพระธรรมคืออะไร รสพระธรรมก็คือรสชาติของความรู้สึกที่มันผุดขึ้นอยู่ในกายใจของเราเนี่ยรสพระธรรม รสชาติแห่งความสุขรสชาติแห่งความทุกข์และรสชาติแห่งความอิสระนี่คือรสแห่งพระธรรมอันเป็นธรรมชาติ หากเราไม่สัมผัสรสชาติของความจริงในภายในเราจะไม่เข้าถึงธรรมแน่นอน นั้นผู้ใดที่ เห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคตที่พระองค์ทรงตรัสไว้ไม่ผิด จะรู้เลยว่าพระองค์ทรงตรัสรู้อะไร พระองค์ทรงเข้าถึงอะไร พระองค์ทรงถ่ายทอดอะไร และครูบาอาจารย์ที่ท่านมาถ่ายทอดถ่ายทอดถึงเรื่องอะไรเมื่อเราเข้าถึงข้างในแล้ว โดยสภาวะ หลายท่านที่ฟังธรรมครูบาอาจารย์ฟังไม่รู้เรื่อง มีเยอะ แต่พอเข้าถึงสภาวะภายในแล้ว ย้อนกลับไปฟังครูบาอาจารย์เทปเก่าๆกลับรู้เรื่องหมด เพราะมันได้ไปทะลวง จุดที่มันปิดบัง ที่ไม่ทำให้เราเห็นธรรมชาติเมื่อไปทะลวงธรรมชาติเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันแล้วธรรมะที่แสดงออกจากพระอาจารย์ จึงเป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้ผิดเลย นั่นธรรมะ ไม่มีคำว่าแบ่งแยก ไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นใช่หรือไม่ใช่ไม่มีดีไม่มีชั่ว ธรรมะเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันหมดเป็นเพียงแค่สภาวะ ไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีภาษาไม่ได้มีตัวบทหรือตัวบัญญัติใดๆเลย นี่แหละ คือธรรมชาติ ดังนั้นการเรียนรู้ธรรมชาติ ถือว่าเราได้เรียนตรงๆแล้ว ธรรมะนั่นเอง ธรรมชาติอยู่ในตัวเราในกายใจของเรา ดังนั้นขอให้พวกเราทุกท่านนะอย่าทิ้งการเรียนรู้กายใจเรา เรียนรู้ตลอดไป จะทำให้เราเข้าถึงธรรมชาติอย่างแท้จริงว่า นี่หรือคือธรรมะนี่หรือที่พระองค์ทรงพร่ำสอน นี่หรือที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเข้าไปถึงธรรม ท่านตรัสรู้อะไรท่านตรัสรู้สิ่งเดียวกันที่เรา พยายามจะเข้าถึงกันนั่นเอง ธรรมะไม่ได้ยากที่อาตมาประมวลผลมาเอาวิธีง่ายๆมาเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยเข้าถึงความจริง โดยที่ไม่ต้องใช้หลักการ เพราะตลอดเวลาที่อาตมาปฏิบัติมา ด้วยความโง่เขลา เอาเป็นเอาตายกับการปฏิบัติ แทบเป็นแทบตายก็ยังไม่เห็นอะไรเลย แต่พอมาเข้าใจหลักแล้วว่าปฏิบัติเนี่ย มันไม่ต้องอะไรกับอะไรแค่เรียนรู้ความจริงมันกลับเห็นความจริงได้หมด เพราะช่วงที่อาตมาจะเห็นตอนนั้นบอกได้เลยว่าอาตมาไม่รู้อะไรเลยจึงจำอารมณ์นั้นได้ เพราะตอนที่เราพิจารณา พิจารณาเท่าไหร่มันเข้าใจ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 หมดรู้หมด แต่หายสงสัยหมดแต่มันไม่วาง หลายท่านอาจจะเป็นเช่นนั้นเข้าใจหมดแต่ทำไมมันมีการปล่อยวางเลย ปัญหาก็คือเราไม่ได้เข้าจริง อันนั้นเข้าใจเข้าจริงคืออะไรมันเข้าใจที่สมอง แต่เข้าจริงที่ใจ ใช่ไหมเมื่อเราต้องการเข้าถึงความจริงเราต้องเอาใจลงรู้น่ะไปอยู่กับของจริงเมื่อเข้าจริงแล้วใจมันเสียราบต่อความจริง โดยที่ไม่มีความกังขาหรือสงสัยต่ออะไรเลย นั้นความเข้าใจเนี่ยมันจะมีความสงสัยอยู่มันจะมีความเข้าใจอะไรต่ออีกไหมจะมีอะไรเข้าใจต่ออีกไหมมันเข้าใจไม่คำว่าจบสิ้นแต่ถ้าเข้าจริงแล้วมันจบหมด เพราะมันจบที่ไหน ไม่ได้จบที่สมองแต่จบที่ใจ เพราะใจเป็นผู้รู้ใจเป็นผู้ยึดใจเป็นผู้อุปาทานนั้นเราแก้ที่ไหนแก้ที่ใจเรา ธรรมะทั้งหมดรวมแล้วที่ใจเราและใจเราก็คืออะไร ธรรมชาติ เนี่ยเห็นธรรมะเห็นใจเราเมื่อไหร่เห็นธรรมชาติอันเดียวกันหมดนะโยม วันนี้ก็ดีใจนะที่ญาติโยมทั้งหลายได้เข้าถึงความจริงกัน และก็นำวิธีนี้ไปฝึกฝนกันนะ วันนี้ก็ขอ ปิดคอร์สสำหรับการปฏิบัติเป็นปัจฉิมนิเทศ นะ สาธุ